ไหว้นบขึ้นหว่างเกิ่งกลางเกล้ากะหม่อม ฝูงข้าค้อมใส่จอมปฐมบรมศรี ขาบลงที่เจติยา บ่อนสัมพุทธาพระเจติยัง คุณังพระกางกั้งเกิ้ง บ่อนเลิงอยู่คุหว่าง สมยั้งอุรังคธาตุโย พระสุคโตผู้โยยิ่ง ประเสริฐสิ่งพยอยื่น ปกรณ์พระลื่นกวมกาล ญาณสัมโพธิญา พระสมที่สักการ์ พระสัพพยุตยา ทวยฝูงข้าจั่งค้อมใส่ เพรียงพร้อมมาฮ้อมใส่ มโนมัยน้อมขาบ ไหว้ ขอได้เพิ่ง เท่าเถิงพระนีรพาน ขอสัพพญาณพระเป็นจั่งว่า ธชัคคะชัยยะใสส่อง ให้ม้มสงสารบ่อนเคยท่อง แนวหมองอย่าได้ผ่าน สงสารอย่าได้เวียน อย่าเปลี่ยนปีนปั่น คุแนวสิ่งอัน สันยิ่งประเสริฐคุสิ่ง จั่งมิ่งหมาย ทอบถวายยอยื่น ล้ำลื่นยอเถิง ธรรมอันเลิงอยู่หว่าง ทางพระนีรพาน แห่งสัพพยุตตญาณ อันฝูงข้ามาดหมาย มโนมัยจั่งน้อมขาบลง ไหว้ ว่าสาธุเทอญ